ท่านทั้งหลาย เมื่อวานเรา ปิติกันตอนที่ บัวสีเหล่าเนาะ เราจะเป็นบัวเหล่านี้ให้ได้นะแล้วก็ปิติกันในเรื่องราวของ ท่านที่ได้ได้บวช ในพระศาสนารูปแรกคืออัญญาโกณฑัญญะได้เป็นพระสงฆ์อัญญาสิวัตโก โกณฑัญโญนะครับโกณฑัญญะรู้แล้วหนอก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะ จากการแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรคุณครับวันนี้ต่อเนื่องกันนะ มา พระพุทธเจ้าทรงสร้างทีมคือคณะกองทัพธรรมในการเผยแผ่พระศาสนาในยุคแรกครับ คือจำนวนอย่างนี้ เริ่มต้นที่ปัญจวัคคีย์คือห้าก่อน ห้ารูปนี้เป็นพระสงฆ์ชุดแรกครับคนแรกองค์แรกคือพระอัญญาโกณฑัญญะ จากนั้นพระองค์ท่านไปโปรดยสกุลบุตร ซึ่งเป็นลูกชายของเศรษฐีแห่งพาราณสีครับ ปรากฏว่ายสกุลบุตรเนี่ย ไม่อยากอยู่บ้านแล้วก็แบบว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอเดินดุ่มออกมาจนมาถึงป่าอิสิปตนมฤคทายวันพุทธเจ้าทรงประทับนั่งรออยู่แล้วก็บอกว่ายัสสะจงมาสู่เราที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องครับ ตอบคำถามในใจเขาแล้วก็แสดงธรรมให้ยสกุลบุตร จึงไปพาเพื่อนมาอีกห้าสิบสี่คนบวชได้เป็นห้าสิบห้าแล้วนะ ห้าสิบห้าบวกห้าเป็นหกสิบ ปรากฏต่อมาจึงได้พบกับภัททวัคคีอีกสามสิบคนที่อุรุเวลาเสดานิคม อีกสามสิบรูปก็ได้บวชในพระศาสนากลายเป็นเก้าสิบแล้วนะกลายเป็นเก้าสิบละ หลังจากนั้นพระเจ้าจึงคิดว่าถ้าทำไปอย่างนี้ ก็ได้ทีละหลักสิบ เราต้องไปที่ที่มีชุมนุมชนที่ที่มีศรัทธาอยู่ แล้วเปลี่ยนหัวขบวนเสีย เปลี่ยนหัวหน้าเขาให้กลายเป็นมิจฉาทิฏฐิกลายเป็นสัมมาทิฏฐิ แล้วลูกน้องลูกศิษย์ ก็จะได้มาเป็นกำลังในการเผยแผ่พระศาสนาโดยเร็ว พระองค์จึงมุ่งหน้าไปสู่ชฎิลสามพี่น้อง ชฎิลสามพี่น้องนั้นเป็นลัทธิบูชาไฟครับมีโรงไฟตั้งอยู่เคารพ ในเรื่องของไฟแล้วก็เป็นที่เคารพของชาวราชคฤห์ พี่ใหญ่ชื่ออุรุเวลากัสสปะครับมีศิษยานุศิษย์ห้าร้อยครับพี่รองชื่อนาทีกัสสปะชื่อมีศิษย์สามร้อยแล้วก็ น้องเล็กชื่อขยากัสสปะมีศิษย์สองร้อยคุณ ชื่อ อุรุเวลาชื่อนาทีชื่อขยามาจากอะไรครับมันคืออย่างนี้คุณ มันจะมีโค้งน้ำอยู่ในแม่น้ำเนรัญชลานะมันจะโค้งเป็นเหมือนแบบ เหมือนโค้งๆป่องๆอะนะ ตัวต้นทางเนี่ยที่อุรุเวลาเสนานิคมเนี่ย พี่ใหญ่อยู่ ส่วนน้องรองเนี่ยอยู่ตรงกลางน้ำ อยู่ตรงกลางแม่น้ำจึงเรียกเรียกชื่อว่านาทีกัสสปะ ส่วนคนเล็กอ่ะอยู่ตรงแดนตรัสรู้เลยคือที่คยาครับพุทธคยาก็เรียกว่าคยากัสสปะทั้งหมดเนี่ยอยู่ในตำบลอุรุเวลาเสนานิคมครับรวมเป็นลูกศิษย์ทั้งสิ้น หนึ่งพัน คนนะ หนึ่งพัน ตนของนักบวชแล้วก็มีอาจารย์อีกสามรวมเป็นอีก หนึ่งพันสาม พุทธเจ้าแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ปราบพยศ อุรุเวลาจนจบ ห้าร้อยแรกบวชครับลอยเครื่องบริขารของฤาษีนักบวชนั้นสิ้นสิ้นกลายเป็นพระสงฆ์ น้องคนกลางก็ตกใจเกิดอะไรขึ้นว่าเครื่องบวชลอยมาเป็นห้าร้อยชุด ไม่ใช่โดนฆ่าตายหมดสำนักก็เลยยกทัพไปสามร้อยจะไปช่วยพี่ที่ไหนได้พี่นั้นนั่งเป็นพระแล้วพระเจ้านั่งอยู่เป็นประมุข ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเราได้ฟังธรรมของพระศาสดาแล้วเรานับถือศาสนานี้ยิ่งศาสดาแสดงธรรมอะไรพระเจ้าก็แสดงธรรม อีกสามร้อยบวชทันทีครับ บารมีถึงสามร้อยบวชปั๊บน้องลอยเครื่องบริขารอีกน้องเล็กตกใจมากห้าร้อยชุดแรกลอยมาแล้วสามร้อยชุดกลางมาอีกแล้วตายว่าพี่เราตายแล้วมั้งแปดร้อยคน ยกทัพมาจากปลายน้ำฮะขึ้นไปจากขยาไปหาอุรุเวลา ไปถึงอ้าวเจอพระเต็มเลยแปดร้อยรูปเอาพี่เราทั้งนั้นนี่นะวะคือเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมเป็นอย่างนี้ บัดนี้เราเป็นพระภิกษุในศาสนาพุทธแล้วน้องเล็กเอ๋ยจงได้มา ฟังคำของพระศาสดาด้วยกันพระศาสดาก็แสดงธรรมน้องเล็กอีกสองร้อยบรรลุธรรมหมดนะ กลายเป็นกำลังใหญ่ หนึ่งพันสาม รูปทันทีครับ จากนั้น จึงได้เกิดความเชื่อมโยงต่อไปตรงที่ว่า อุปติสสะและโกริตะ สองคู่ซ้ายขวาที่ยังไม่มาอุบัติเพราะยังเป็นพราหมณ์หนุ่มอยู่ยังเป็นนักบวชหนุ่ม บุญสัมพันธ์นั้นจึงได้เกิดปรากฏการณ์ที่พระอัสสชิ ไปบิณฑบาต อัน นิคมอันท่านได้อยู่นั้น ปรากฏว่าอุปติสสะเห็นพระอัสสชิเข้าเอ้ย ทำไมนักบวชนี้หน้าเลื่อมใสแท้ ไปกราบและไปตักบาตรดีกว่า ก็เลยไปตักบาตรพระอัสสชิแล้วก็ถามว่านักบวชนี้ท่านเป็นนักบวช ในความเชื่อใดหรือเป็นนักบวชในศาสนาพุทธใครเป็นศาสดาท่านศาสดาเราชื่อพระโคตมะพุทธเจ้า ศาสดาท่านสอนอะไรหรือ นี่คือธรรมะที่สั้นที่สุดครับ พระอัสสชิบอกว่าเราเพิ่งเป็นพระใหม่ ยังไม่มีธรรมอะไรยาวๆหรอก แต่ที่ศาสดาเราสอนและเราจำมั่นไม่ลืม พระองค์ทรงสอนว่า สิ่งใดเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีความดับไปเป็นธรรมดา สิ้นคำนี้เท่านั้นครับอุปติสสะผู้สร้างบารมีด้านปัญญามานับภพชาติไม่ถ้วน บารมีเต็มส่วน บรรลุความเป็นโสดาบันวินาทีนั้นทันที กราบพระอัสสชิเป็นอาจารย์ แล้ว ด้วยสัญญาใจของกัลยาณมิตรอุปติสสะเป็นเพื่อนรักกับโกริตะสองคนนี้บอกว่าใครไปเจอธรรมอันประเสริฐก่อนให้มาบอกอีกคนด้วยอุปติสสะรีบตรงไปหาโกริตะแล้วบอกว่าโกริตะบุญของพวกเรามาแล้วเราได้เจอธรรมนั้นแล้วที่พวกเราปรารถนา ไหนละเพื่อนจงแสดงธรรมนั้นแก่เราโกริตะถามอุปติสสะอุปติสสะจึงบอกว่า เราได้ยินมาจากพระอัสสชิผู้เรานับถือเป็นอาจารย์เป็นนักบวชในศาสนาของพระโคตมะพุทธเจ้าท่านสอนไว้ว่าสิ่งใดเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดาโกริตะบรรลุโสดาบันทันทีเช่นเดียวกัน สองคนเพื่อนรักบอกว่า นี่ขนาดฟังธรรมสั้นๆของพระสาวกเรายังบรรลุขนาดนี้ถ้าได้ฟังธรรมของพระศาสดาจะขนาดไหน จูงมือกันไปยังจุดที่พระศาสดาประทับอยู่ครับ ในท่ามกลางหมู่สงฆ์เป็นพันๆนั้น พระศาสดาก็บอกว่า ภิกษุดูสิ นั่นละ อัครสาวกเบื้องซ้ายและเบื้องขวาแห่งเรากำลังเดินเข้ามา อุปติสสะและโกริตะกำลังเข้ามา และจึงได้ขอบวชในพระศาสนาเป็นอีหิภิกขุอุปสัมปทา อุปติสสะจึงได้นามใหม่ว่าพระสารีบุตรส่วนโกริตะได้รับนามใหม่ว่าพระโมคคัลลานะ สองคนสองพราหมณ์เปลี่ยนสภาพเป็นพระภิกษุสงฆ์และนี่คืออัครสาวกธรรมเสนาบดีเบื้องซ้ายและเบื้องขวามือซ้ายมือขวามาพร้อมแล้วประกอบแล้วครับและไปชวนเพื่อนด้วยครับบอกแล้วไงคนสร้างบุญเขาไม่ทำคนเดียวหรอก เขาต้องชวนเพื่อนชวนฝูงชวนคนรู้จักชวนคนรักเพราะนี่มันเป็นเรื่องบุญ อุปติสสะและโกริตะจึงไปชวนพวกอีกสองร้อยห้าสิบคนครับมาบวชเป็นพระภิกษุในศาสนาในแก๊งนี้ก็เลยเกิดเป็นสองร้อยห้าสิบสองอัศจรรย์ยิ่งตัวเลขรวมสิริทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า รูปนี่คือปฐมสงฆ์ทีมคณะธรรมะชุดแรกกองทัพธรรมพระพุทธเจ้าครับ ท่านทั้งหลาย และนี่เองเป็นเหตุให้เมื่อการของมาฆบูชาที่พระภิกษุทั้งหลายได้จาริกกันออกไปที่ต่างๆได้เกิดการกลับมาประชุมรวมกันของพระสงฆ์ที่เป็นอริยสงฆ์โดยไม่ได้นัดหมายในค่ำคืนของมาฆบูชานั้นปรากฏเกิดเป็นพระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปก็มาจากจำนวนนี้แหละที่ได้กลับมาฟังโอวาทปาติโมกข์ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพุทธกาลทั้งหมด บรรจงเล่าอย่างดีโดยธรรมปัญญานะครับสาธุสาธุสาธุครับ สรุปแบบสุดแล้วนะ เข้าใจอย่างว่าอ๋อมันมีเหตุอย่างนี้นี่เองนะอ๋อ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปโดยไม่ได้นัดหมายอย่างนี้นี่เองนะกลับมาประชุมที่เวฬุวันที่ป่าไผ่วัดป่าไผ่อันพระเจ้าพิมพิสารสร้างถวายเป็นบุญกุศลนะอ๋อ เข้าใจแล้วอย่างเงี้ย คุณทั้งหลาย คุณทราบไหมว่า อุบาสกและอุบาสิกา ซึ่งเป็นบิดามารดาของยสกุลบุตร ได้ถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ท่านเป็น เศรษฐีเมืองพาราณสี และ มี แม่ของยสกุลบุตรชื่อสุชาดา มีวิสาขาเป็นภรรยาเก่าเศรษฐี สามคนนี้แหละ พอลูกชายได้บวช ก็ไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า เป็นอุบาสกและอุบาสิกาผู้ถือรัตนะ เป็นคู่แรกของโลก บรรลุโสดาบันนะครับสาธุครับ สุดนะคนวันนี้ลึกซึ้งมากนี่ขนาดแค่คู่เดียว และแล้ว ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามคือมาฆปูรณมีครับ หลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเก้าเดือน หมู่อริยสงฆ์ซึ่งเป็นเอหิภิกขุสัมปทาที่พระองค์ทรงบวชประทานบวชด้วยพระองค์เองทั้งหมด ได้กลับมาประชุมพร้อมเพรียงกันโดยไม่ได้นัดหมาย โดย นับว่า สถิตินั้น ทำไมน่ะมีพระตั้ง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า แล้ว ทำไมนับแค่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คืออย่างนี้ นักวิชาการทางพระศาสนาให้ข้อสังเกตว่าที่นับว่าเดินทางกลับมานั่นคือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไงแต่มีส่วนหนึ่งอ่ะ ประทับอยู่กับพระพุทธเจ้าอยู่ที่เวฬุวันอยู่แล้วไงครับ เลยไม่ได้นับว่าเดินทางมาไงอยู่กับพระพุทธเจ้าอยู่แล้วนับเฉพาะที่เดินทางกลับมาจากการเผยแผ่พระศาสนา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ดังนั้น จึงเป็นการแสดงโอวาทปาติโมกข์อันเป็นหัวใจของพระศาสนาสามข้อ โอวาทที่หนึ่งคือสัพพปาปัสสะกรณังความชั่วอกุศลทั้งปวงไม่ทำครับ โอวาทที่สองคือกุศลสสุปสัมปทาการทำความดีถึงพร้อมด้วยกุศลทำทุกทุกเมื่อครับอันที่สามคือสัจจิตตปริโยทปนังคือการทำจิตให้ใสสว่างบริสุทธิ์ ความผ่องใสนี่คือโอวาทสามเอตังพุทธศาสนัง ด้วยธรรมนี้ แม้พระพุทธเจ้าทั้งหลายก็ทรงกล่าวด้วยธรรมนี้เราจึงถอดรหัสด้วยพลังของจิตอธิษฐานให้เป็นองค์ประกอบให้คุณจำได้แม่นมั่นตลอดชีวีครับไม่ลืมในอธิษฐานนี้ตลอดไป คืออะไรเนาะคือสิ่งที่อยู่ในเล่มครับคือสิ่งที่อยู่ในเล่มโดยตรงแล้วก็ถอดรหัสว่า จงจำง่ายๆว่ากระบวนการทางจิตตามโอวาทสาม จงละชั่วทุกวิถี จงทำดีให้ถึงพร้อมจงน้อมจิตให้สว่างใสบริสุทธิ์นี่แหละคือโอวาทของพระศาสดาแม้นพระพุทธเจ้าพระองค์ใด ได้มาตรัสรู้ก็จะทรงประกาศเช่นนี้ขอน้อมกราบในธรรมนั้นทั้งปวงครับสาธุสาธุสาธุกราบในบุญของการแสดงโอวาทปาติโมกข์อันเป็นปฐมโอวาททั้งปวงครับสาธุสาธุสาธุครับ และโมทนาบุญกับผู้ใดก็ตามที่ประพฤติปฏิบัติตามโอวาทสามอย่างเคร่งครัด และจริงใจจนเกิดเป็นความจริงในชีวิตจนหลุดพ้นนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา สาธุครับ พวก พวกที่กราบหลวงปู่ศิลาคงปิติมากว่าโอ้ มีคำนี้ปรากฏแล้วเวลาที่เขาถือพระหลวงปู่ศิลาก็จะมีคาถานโมวิมุตตนังนโมวิมุตติยาอยู่ ใน ในจิตอธิษฐานก็มีนะเอาไว้ก่อนเดินทางไง ทำให้หมดแล้ว ก็บอกแล้วว่าถอดจากพระสูตรถอดจากพ่อแม่ครูอาจารย์ทำให้สุดแล้วทุกอย่างเท่าที่จะทำได้นะ หากแม้นตายไปก็ไม่เสียดายว่าเราได้ทำไว้แล้วในเรื่องเรื่องนี้เกิดเป็นกระแสของความสุขด้วย การทำอย่างแท้จริงแล้วอย่างนี้นะ นี่ เดี๋ยวให้คุณดู จิตเริ่มต้นวันใหม่ไง นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอยู่ตรงนี้ หลายคนก็ถามว่าแล้วหนูเกิดจำสลับเอานะโมวิมุตติยาก่อนแล้วต่อด้วยนะโมวิมุตตานังได้ไหมได้ครับเขาเรียกว่าอนุโลมปฏิโลมฮะ เหมือนนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะนั่นแหละ ขอความนอบน้อมจงมีแด่ท่านผู้พ้นแล้วทั้งหลายขอความนอบน้อมจงมีแด่วิมุตติธรรมทั้งปวงครับ สรุปไปอยู่ในเล่มนี้หมดแล้ว exactly correct ครับ หลายคนเอาไปหนุนอย่างเดียวนะอ่านด้วยคุณอ่านแล้วเอาไปใช้นะ โดยโอวาทปาติโมกข์ถ้าถอดรหัสโดยแท้จริงจากพระสูตรครับ เขาจะเรียกว่าหลักการสามอุดมการณ์สี่วิธีการหก หลักการสามคือเมื่อกี้แหละละชั่วทำดีทำจิตบริสุทธิ์นี่แหละละชั่วทุกวิถีทำดีถึงพร้อมน้อมจิตสว่างใสบริสุทธิ์อันนี้คือหลักการสามครับส่วนอุดมการณ์สี่มีอะไรบ้างครับหนึ่งครับ จงเป็นความ เป็นผู้อดทนอดกลั้นต่อทุกสิ่งที่ขัดใจชัดนะ อดทนอดกลั้นต่อทุกสิ่งที่ขัดใจครับไม่มีอะไรเป็นไปดังใจเราได้ทุกอย่างหรอก เราอดทนอดกลั้นต่อสิ่งที่ขัดใจได้มากเพียงใดแปลว่าเป็นหลักประจำใจ ของผู้มีบารมีธรรมในพระศาสนา สอง อุดมการณ์สองมีนิพพานเป็นเป้าหมายหลักประการเดียวครับที่สุดแห่งธรรมคือที่นี่ คือนิพพานนี้ นิพพานอันเป็นความสงบของความสิ้นอาสวะทั้งสิ้น สาม จงไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่ว่ากายวาจาใจไม่ว่ากรณีใดแม้มีโอกาสเบียดเบียนก็ไม่เบียด อุดมการณ์ที่สี่จงมีจิตสงบจากความคิดอกุศลทั้งหลายอย่าเอาจิตนั้นไปข้องแวะกับอกุศล ใครข้องแวะกับอกุศลเราไม่เอาเลยคืออาเสวนาจะพาลานังอย่าเอาพลังงานลบของเขามาเป็นชีวิตของเราฮะ ชัดเจนที่สุดนี่คืออุดมการณ์สี่ ส่วนวิธีการหกคืออะไรครับ วิธีการหกเป็นโอวาทที่พระองค์ให้กับพระทั้งหลายที่จะออกเผยแผ่พระศาสนาเธอจงไปด้วยวิธีการหกอย่างนี้หนึ่งอย่าไปกล่าวร้ายผู้อื่นเห็นไหมเหมือนเมื่อกี้ของหมวดจรูนผมดูปั๊บไม่มีว่าร้ายเลยใช้ได้ สองไม่ทำร้ายผู้อื่นด้วย สามประพฤติตนสำรวมน่าเลื่อมใสสี่ประมาณในการบริโภคห้าสันโดษไม่คลุกคลีกับหมู่คณะและหกมีความเพียรพัฒนาจิต หกประการนี้คือหลักการสามวิธีการสี่วิธีการหกนะครับหลักการสามอุดมการณ์สี่วิธีการหกบันทึกได้ครับนี่ครับ สาธุสาธุสาธุครับ นี่ธรรมทานเกิดขึ้นแล้วครับเห็นไหมล่ะ เขาทำดีมากหนังสือเนี่ย ท่านทั้งหลายครับในพรรษาแรกหลังการตรัสรู้ครับพระเจ้าพิมพิสารประกาศตนเป็นอุบาสก ได้ถวายเวฬุวันอันเป็นป่าไผ่ใกล้เมืองราชคฤห์ร่มรื่น สงบขอถวายเป็นสังฆารามในพระศาสนานี้แหละวัดแห่งแรกในพระศาสนาโมทนาบุญกับพระเจ้าพิมพิสารครับ สาธุสาธุสาธุครับไปต่อครับคุณทั้งหลาย ในพรรษาที่สองครับผู้เป็นสหชาติกับพระเจ้าผู้หนึ่งและเป็นสหายสนิทมาตั้งแต่เล็กบัดนี้เป็นอมาตย์แล้วฮะชื่อกาลุทายีอมาตย์ กาลุทายีเป็นผู้ที่มีความคุ้นเคยพระเจ้าพระเจ้าสุทโธทนะจึงมีพระบัญชามาว่ากาลุทายีจงไปนิมนต์อาราธนาพระเจ้ากลับมาโปรดญาติที่กบิลพัสด้วย เพราะ ก่อนหน้านั้น ส่งใครมา มาฟังธรรมปั๊บก็บวชไม่กลับไปอีกแล้ว ส่งใครมาก็ฟังธรรมแล้วก็บวช ละคำสั่งหมดเลยฮะเข้าสู่ร่มพระธรรมของพระพุทธเจ้าหมด ในที่สุดพระพุทธเจ้าจึงได้เสด็จกลับไปยังกบิลพัสไปโปรดพระญาติในพรรษาที่สองครับ ในครั้งนั้นมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นหลายๆเรื่องนะข้อที่หนึ่งครับ ทรงแสดงอิทธิฤทธิ์เรียกศรัทธาจากพระญาติและจึงแสดงธรรมครับ ให้เห็นว่านี่ไม่ใช่สิทธัตถะธรรมดาที่ท่านรู้จักอีกแล้ว แสดงฤทธิ์นิดๆหน่อยๆคุณไปหาดูแล้วกันมีอยู่ในพุทธประวัติ เห็นปั๊บโอ้โหไม่ธรรมดานี่หว่าสิทธัตถะต้องบรรลุอะไรมันแน่ๆสร้างศรัทธาก่อน ข้อสอง แล้วจึงแสดงธรรมโปรดพระราชบิดาจนพระบิดาสำเร็จโสดาบันครับสาธุครับนี่คือการทดแทนคุณของลูกที่กตัญญูที่สุด พาพ่อเข้าสู่ธรรมและไม่พอพาพ่อบรรลุธรรมด้วยครับนี่คือสุดยอดนะ แม่ไม่อยู่แล้วเดี๋ยวรอไปโปรดแม่ สามครับ ฝั่งภรรยานางแก้วคู่บารมี พระองค์ทรงแสดงธรรมโปรดพระนางพิมพาอดีตพระชายาสำเร็จโสดาบันเช่นเดียวกันครับสาธุครับ สี่ครับ ได้ทรงบวชให้เจ้าชายนันทะเจ้าชายนันทะนี่เป็นพระโอรสของพระนางประชาบดี เรียกว่าเป็น ร่วมบิดาเป็นลูกเป็นเป็นพี่น้องต่างมารดาเออเจ้าชายนันทะเนี่ยเจ้าชายนันทะนี่เพิ่งอภิเษกสมรสด้วย ปรากฏว่า ตอนแรกไม่อยากบวชไงนันทะไม่อยากบวช พระเจ้าก็เลยบอกว่าทำไมไม่บวชก็เพิ่งแต่งงานยังไม่ได้เชยชมมเหสีเลย สวยขนาดนั้นไม่เชยชมก็เสียดายอะไรเงี้ย อ๋อเธอเสียดายเหรอ <laughs> งั้นเดี๋ยวตถาคตจะพาไปพาไปไหนพระเจ้าค่ะพาขึ้นสวรรค์นะ พาไปแค่สวรรค์ชั้นล่างๆอะล่ะ แล้วก็พาไปดูนางฟ้า นี่เป็นนางฟ้าในระดับล่างที่สุดของสวรรค์ชั้นนี้แม่เจ้าสวยมาก แล้วดูในวิหารนั่นอันนั้นนางฟ้าที่มีบุญเต็มกำลังของที่นี่อันนั้นเป็นบริวารของพระอินทร์อะไรเงี้ยหูสวยหมดเลย เป็นอย่างไรล่ะนันทะเทียบกับมเหสีเจ้า <laughs> เทียบไม่ได้มนุษย์จะไปสู้กับนางฟ้าไงเทียบไม่ได้ครับ นี่แหละนันทะรูปกายเนี่ยมันจึงยึดติดไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้หลงในรูปเหล่านั้นไม่ได้เลย เพราะกายทิพย์ที่มาจากกำลังบุญมันสูงกว่านั้นหมดสวยงามสว่างไสวหมดเนี่ยสวยทั้งนั้นหน้าตาดีๆทั้งนั้น แล้วยังแล้วยังไงอ่ะ พอนันทะคลายคลายตรงนี้ได้ จึงลงมายอมบวชครับและเป็นพระอรหันต์เลยฮะสำเร็จอรหันต์เลยฮะสาธุครับ สุดยอดนะ นี่เป็นการตอบแทนคุณของพระนางประชาบดีไงเปลี่ยนลูกของพระนางประชาบดีเป็นพระอรหันต์เลยฮะ กตัญญูยิ่ง และครับเกิดเหตุการณ์สำคัญคือการทรงบวชให้เจ้าชายศากยะอีกห้าองค์ เจ้าชายภัททิยะ เจ้าชายอนุรุทธะเจ้าชายอานนท์เจ้าชายภัคคุเจ้าชายกิมพิละครับนี่เจ้าชายศากยะนะ และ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  ตัวเอก ตัวเอกต้องมาฮะบวชกับเขาด้วยฮะเจ้าชายเทวทัตครับ บวชด้วยครับพระเจ้าบวชให้แท้ๆพุทธเจ้าเป็นอุปัชฌาย์คุณรู้หรือยังว่าเทวทัตจึงได้รับกรรมหนักมากเพราะอกตัญญูต่ออาจารย์ผู้ให้กำเนิดทางธรรมคือพ่อแม่ทางธรรมของตนด้วย กรรมของเทวทัตจึงยากที่จะให้อภัยยิ่งจึงเรียกอนันตริยกรรม หวังให้พระศาสดาตายตลอดเวลาเลยอะ และอยากยึดครองหมู่สงฆ์เองและทำสงฆ์แตกแยกทำทุกข้อของอนันตริยกรรมพ่อกับแม่ก็ตอมใจนะถือว่ามีความเสียใจจากความประพฤติผิดของเทวทัตลูกชาย ตอมใจตายอีกคือครบหมดอะฆ่าพ่อฆ่าแม่ทำร้ายพระเจ้าฆ่าพระอรหันต์ ทุกสิ่งทุกอย่างทำหมดอะแถมไปยุยงพระเจ้าชาติศัตรูให้ฆ่าพระเจ้าพิมพิสารอีกพระเจ้าพิมพิสารผู้เป็นเอกอัครศาสนูปถัมภกผู้ถวายวัดแห่งแรกของพระศาสนาผู้สำเร็จโสดาบัน ให้ลูกเขาไปฆ่าพ่อแย่งสมบัติอีก เทวทัตอยู่หลังเบื้องหลังหมด จึงได้รับกรรมหนักขนาดนั้น แต่เจ้าชายเทวทัตเนี่ย มันก็มาบวชพร้อมๆกับห้าเจ้าชายมีเจ้าชายอยู่สองนามที่น่าสนใจมากคืออนุรุทธะกับเจ้าชายอานนท์เจ้าชายอนุรุทธะภายหลังจึงเป็นพระอนุรุทธะเจ้าชายที่ มีทิพยจักษุ และ เป็นเจ้าของขนมไม่มีไง พอบอกขนมไม่มีปั๊บเทวดาจัดให้เพราะคำว่าไม่ได้ไม่มีไม่เป็นไม่เห็นไม่รู้ไม่เกิดกับชีวิตพระองค์จากจิตอธิษฐานที่ข้ามภพชาติมา ตามมาเป็นพระอินทร์ดูแลพระโพธิสัตว์ตลอดเวลาจนพระโพธิสัตว์อุบัติเป็นพุทธเจ้าตัวเองจึงลงมาเกิดเป็นมนุษย์เพราะรอภพชาติสุดท้ายบรรลุธรรม แม้ในมหาปรินิพพานพระอนุรุทธะนี่แหละใช้ทิพยจักษุตามดูว่าจิตของพระเจ้านั้นทรงถอนถอยอย่างไรบอกจิตพระองค์ลำดับเป็นปฐมฌานเป็นทุติยฌานเป็นตติยฌานเป็นจตุตถฌานขึ้นสู่อรูปฌานห้าอรูปฌานหกอรูปฌานเจ็ดอรูปฌานแปดถอยกลับลงมาแปด เจ็ด หก ห้าระหว่างที่จิตกำลังจะเข้าสู่ รูปฌานที่สี่นั้นจิตอยู่ระหว่างอรูปฌานกับรูปฌานจิตพระองค์ดับปรินิพพานตรงจุดนั้นคือความว่างเว้นไม่ยึดติดในฌานใดๆครับนี่พระอนุรุทธะไขปริศนาไว้ให้ครับ ละเอียดลึกซึ้งมากนะคุณ โฟกัสให้แล้วนะสิ่งสำคัญควรรู้คุณทั้งหลายครับ แต่ปรากฏว่าด้วยกุศโลบายของพระพุทธเจ้านั้นต้องการให้เจ้าชายทั้งหลายละทิฏฐิ พระสงฆ์ผู้ใดที่จะเป็นสัตว์เป็นพระสงฆ์ในศาสนาพุทธเจ้าจะต้องแสดงความนอบน้อมต่อผู้บวชก่อนครับนับเป็นอาวุโสพันเต พระเจ้าให้บวชห้าเจ้าชายในศากยะหนึ่งเจ้าชายของเทวทหะและนายช่างตัดผมให้เล็กช่างกัลบกชื่ออุบาลีก็อุบาลีนี่แหละที่เคร่งครัดพระธรรมวินัยที่สุดที่ตอบปัญหาพระธรรมวินัยในข่าวสังคายนาไงล่ะ ก็พระอุบาลีนี่แหละ ก็ปรากฏว่า จึงให้ทรงบวชอุบาลีก่อน จะได้เป็นผู้มีอาวุโสครับแล้วค่อยบวชเจ้าชายทั้งหลายตามลงมา สุดยอดของพุทธนโยบายครับคุณทั้งหลาย ไม่นานภิกษุทั้งหลายในกลุ่มนี้ บรรลุ อรหันตุทุกรูปยกเว้น พระโสดาบันนะ ส่วนเทวทัตมีแค่ฤทธิ์เป็นปุถุชนธรรมดามีฤทธิ์นะแต่ไม่บรรลุอะไรทั้งนั้น เพราะจิตคิดแบบนี้ไง จิตมันไม่เปิดฮะ คุณทั้งหลายครับ เรื่องราวของพระองค์นั้น จึงได้เกิดการบวชให้กับเจ้าชายแล้วและนี่คือกำเนิดของสามเณรรูปแรกของโลก น้อมกราบอนุโมทนากับสามเณรราหุลนะเจ้าชายจากศากยวงศ์ผู้เป็นพุทธบุตรสองชั้นเนี่ย เป็นพุทธบุตรโดยสายเลือดคือเป็นลูกที่เกิดขึ้นจากพระองค์เองและเป็นพุทธบุตรแห่งธรรมเพราะได้เข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสในการบวชเป็นสามเณรเพื่อเรียนรู้ธรรมตั้งแต่เจ็ดขวบ พระมารดาคือนางพิมพายโสธราบอกว่าเจ้าจงไปทูลขอพระบิดาสิว่าทูลขอสมบัติ พระเจ้าบอกว่าราหุลเอ๋ยสมบัติอันเราจะพึงให้เจ้าได้นั่นคือธรรมสมบัติสมบัติในโลกมนุษย์ให้เจ้าไปก็รักษาไว้ไม่ได้มีเสื่อมมีสูญมีเปลี่ยนมีแปลมีแตกสลายธรรมสมบัติอันเราจะให้เจ้าจะติดกายเจ้าไปทุกภพชาติอาจถึงทำให้ถึงการสิ้นสุดแห่งภพคือพระนิพพาน สาธุครับ สุดๆไปเลยคุณเรื่องราวเอาประมาณนี้เลยครับเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณต้องไปทำบุญพรุ่งนี้จะปรากฏตัวของเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในประวัติศาสตร์พุทธกาลครับพรรษาที่สามตัวละครนี้ต้องปรากฏครับอนาถปิณฑิกาเศรษฐีเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามพรุ่งนี้ครับสาธุบุญครับสาธุ